สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น QA QA มาอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้จำนวนสมาชิกจะ 1,100 คนแล้วนะครับ ขาดอีกไม่กี่หน่วยเองก็จะได้ 1,100 แล้วนะ <laughs> เป้าหมายของเราคือ 2,000 unit นะครับ เป้าหมายของเราคือ 2,000 unit แต่ก่อนจะไปตรงนั้นนะฮะ แวะมานิดนึงนะฮะ เรามี Line Official แล้วสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครลงไปนะครับ ไปหยิบโทรศัพท์มา แล้วก็ถ้าใครมี Line อยู่แล้ว Line ของผมเองก็ add เข้าไปใน Line Official ได้ ในนั้นจะมีอะไรบ้างครับพี่ ในนั้นก็จะมีสื่อโฆษณารายวันนะครับ จะมีสินค้าโปรโมชั่นอะไรต่างๆนานาจะลงไว้ที่นั่นที่เดียว นะครับ ก็คือนอกจากจะซื้อได้ถูกที่สุดกับผมแล้วนะครับ ยังมีของแถมบ้างในบางชิ้นบางอย่างครับ บางอย่างคือมันเป็นสินค้าท้ายล็อตอะไรอย่างเงี้ยพูดตรงๆนะคือเหลืออีกชิ้นเดียวหมดแล้วแล้วผมว่าอ้าวไปเลยจะแถมนั่นไอ้นี่ก็ว่าไปฮะเล็กๆมันคือมันได้แค่นี้จริงๆครับเพราะว่าเราทำราคาลงมา ต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้ว แล้วก็จะมีโฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าขายในร้าน เอ๊ะที่ร้านขายอะไรบ้างพี่ ผมก็จะลงไว้ในนั้นนะครับ บางทีเอามาพูดอย่างเงี้ย มันพูดไม่หมดไงเยอะไปหมดอะ <laughs> นะครับ มีหลายอย่างเลยนะ แล้วก็ Line Official ลองเข้าไปดูนะครับ หรือถ้าใครอยาก เอ๊ะ ไม่รู้ยังไง เดี๋ยวผมจะส่งไอ้ QR code ไปให้นะครับ เพื่อนๆก็กด รับเข้าไปในนั้น ถ้าทำไม่ได้ก็ให้ลูกให้หลานทำให้นะครับ ส่วนใหญ่คนอยู่ในนี้อายุประมาณ 25 ถึง 45 นะครับ มันมีช่วงอายุใน YouTube เขาจะบอกให้ดูคนประมาณวัยกลางคนวัยกำลังแบบเริ่มทำงานใหม่ๆ มีเงินใช้เว้ย ไม่ง้อใครไม่ต้องการใช้ของ ก๊อปปี้ ไม่ต้องการใช้ของก๊อปปี้อยากได้ของแท้ อยากได้รุ่นนี้ เป็นคนทำมาหากินไปแล้ว ไม่ไปฟรีพันแทงใครทำมาหาอาชีพสัมมาอาชีพเนี่ยกลุ่มคนที่เริ่มเป็นคนแล้วฮะ <laughs> อ้าวทำไมอ่ะ ก็แต่ก่อนนะวัยรุ่นนะทำหาอะไรไม่เป็นเลย รถยังซื้อไม่ได้เลย เอารถพ่อรถแม่ไปขับกันน้ำมันก็ยังไม่มีเติมเลย ไปนั่งดูดบุหรี่กินเหล้ากันแล้ว แต่ก่อนกูก็เป็น <laughs> ไม่กูไม่ใช่ดีมาตั้งแต่เด็กหรอกกูก็เป็นนะครับก็เป็น แต่บางบ้านก็ทำงานแต่เด็กก็มี อย่างผมก็หาเงินแต่เด็กก็มี หากินกับใคร หากินกับเพื่อนไง แม่งขี้เกียจเขียนแบบใช่ไหมมาเขียนให้ <laughs> เก็บตังค์ขี้เกียจทำอะไรมาทำให้เก็บตังค์ไปแข่งโครงงานวิทยาศาสตร์เลยเขามั่งหาเงินไปเรื่อยนะครับ วันนี้มาเพื่อนๆมากับคำถามนะครับ เพื่อนๆเขาถามมาว่า ไอ้ช่วง QA เนี่ยมันจะเน้นเกี่ยวกับคำถามนะครับ ฟังไปเรื่อยๆนะรายการผมกล่อมไปเรื่อย เขาถามว่าพี่มีด Spyderco อ่ะ รุ่นที่เขานิยมเล่นๆกันอ่ะ มันคือรุ่นอะไรนะครับแล้วทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ ก็เป็นคำถามน่าสนใจเหมือนกันนะ พี่ครับแล้วมีดยี่ห้ออื่นทำไมมันไม่ดังอ่ะมันมีไหมยี่ห้อแบบแปลกๆอาจจะไม่แปลกนะคือผมได้ยินผมไป search ดูในเน็ตมันมีตั้งหลายยี่ห้อเนี่ย ทำไมมันถึงไม่ดัง เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เพื่อนๆรู้จักมีดยี่ห้อนี้ไหม อาจจะเคยได้ยินนะมันไม่ได้แปลกมากนะครับอาจจะเคยได้ยินนะ มันไม่ได้แปลกแบบแหวกแนวไปเลยอะไรเงี้ย ไอ้นี่ก็คงเคยได้ยินนะเนาะมีดบัคใช่ไหมฮะ สามอันเนี้ยก็คงเคยเห็นบ้างแหละแต่ไอ้ตัวนี้อาจจะน้อยหน่อยนะครับในบางกลุ่มนะครับบางกลุ่ม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยแล้วโมเดลอะไรที่มัน ขายดีจังเลยแล้วทำไมมันถึงขายดีจัง อย่างที่บอกครับมีดขายดี Spyderco เพื่อนๆรู้จักไหมก็ต้องถามใจดูผมก็ไม่รู้นะสถิติแต่ผมดูจากอัตราการขายครับอัตราการขายที่ขาย ดีที่สุดนะครับดีที่สุดจนหลังๆมาอันนี้แล้วแต่เพื่อนเชื่อไม่เชื่อนะ มีดแลนครับ วันนี้ไม่ได้อยู่แถวนี้ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังเราจะจัดสตูดิโอให้มันอลังการนะครับเตรียมแล้วฮะเตรียมรื้อถอน เตรียมเปลี่ยนรูปแบบจัดสตูดิโอให้มันแบบ จัดหน่อยวะ <laughs> มึงถ่ายมาเป็นปีแล้วจัดหน่อยจัดควรจะจัดสักทีนะครับ กับมีดอีกกลุ่มหนึ่งที่มาก็ค่อยๆมาไล่เอาช่วงหลังก็คือตระกูลกันโซ่นะครับตระกูล FH 921ที่ขายดีมากๆนะครับ FH 91ก็ยังขายดีแต่ก็ยังสู้921ไม่ได้ขายดีแบบติดจรวดมาเลยอ่ะอยู่ๆแม่งดูๆๆมันกราฟขึ้นขึ้นมาเลยอ่ะนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับมันเป็นมีดเทพในราคาที่ไม่แพง ซื้อเล่มเดียวสามารถหายบ้าได้เลยนะครับถ้าคุณศึกษามีดแค่นี้แต่ถ้ามันไม่อยู่พี่เอาไม่อยู่เขาเล่นกันในวงอ่ะผู้จัดการผมพวก supervisor เขาเล่นกันผมก็ต้องมีบ้างจะไปคุยกับเขาดุ่มๆเข้าไปไงอ่ะ นั่นแหละครับก็เลยเกิดปรากฏการณ์มีดแฟชั่นขึ้นมาครับไอ้มีดแฟชั่นตัวนี้มันมีมาตั้งนานแล้ว แล้วในเมืองไทยนะครับผมบอกก่อนเลยนะ สินค้าทุกอย่างมักมีผู้นำ ถ้าผู้นำมีเยอะๆคนจะตามเยอะครับแล้วก็คนส่วนกลางๆจะซื้อตามกัน จะซื้อนำผู้นำจำไว้นะ จะมีคนที่ซื้อมีดอยู่บางประเภทที่เขามีหลายๆยี่ห้อเลยเขาไม่สนใจแฟชั่นตัวเขานั่นแหละแฟชั่นเป็นตัวนำเทรนด์เลยนะครับเขานั่นแหละเป็นหัวหน้าทีมเขาซื้อที่อะไรก็ได้เขาอยากซื้อ เขามีความสามารถในการซื้อเขาไม่สนใจหรอกว่ามันจะแบรนด์อะไรจะดังหรือไม่ แล้วเขาซื้อแล้วเขาศึกษาศึกษาเสร็จเขาบอกต่อไอสัตว์แล้วคนที่บอกต่อแม่งเสือกเป็นคน success นะ เฮ้ย วันนี้เล่นมีดเลยวะเล่นมีดนี่ดิไปซื้อมาที่ร้านนู้นอ่ะ เนี่ยเขาเล่นกันนะเยอะแยะเลยลองเข้าไปดูดิกระโดดปุ๊บเฮ้ยคนแม่งเยอะจริงเล่นเยอะจริง ลองจับดูคือมีดพวกนี้ performance มันพอกันเลยผมบอกก่อนมันอยู่ที่การตลาดเริ่มต้นของเขาเลยครับเขาเริ่มมายังไงเขาทำมันมาได้ยังไง ส่วนสเปคผมบอกเลยนะ สเปคเนี่ยมันพอๆกันครับ อันนี้มาไกล Spyderco Tenacious นะฮะ Tenacious ด้าม G10 จะมีปัจจุบันมี Tenacious Lightweight ผมเอามาหรือเปล่า ตามไปเรื่อยๆนะ รายการเป็นแบบนี้เหมาะสำหรับคนแบบอยากจะลองเล่นมีดดูนะครับ แล้วก็ไม่อยากดูรีวิวเครียดๆนะ ผมก็มาลำๆให้ดูจะได้ดูมีดหลายๆรุ่นนะครับ อธิบายตามประสบการณ์ของผม จากผู้ซื้อจนกลายเป็นผู้ขาย เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่พี่นะ แต่ผมแนะนำอย่าเชื่อผม ให้พี่คิดก่อน ให้พี่คิดก่อน ฟังที่ผมพูดว่ามันเฮ้ยมันจริงเป็นไปได้ป่าวะ แล้วตัดสินใจเองอย่าให้ผมตัดสินใจให้ ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ แล้วไม่อยากทำด้วย อยากให้พี่ตัดสินใจด้วยตัวพี่เองนะครับ มีดเล่มนี้ราคาต่ำ 2,000 เฮ้ย 2,000 ค่าแรงขั้นต่ำรางวัลเท่าไหร่วะ อ่ะ300ตีสัก300 300เดือนหนึ่งทำงานกันเลสเซขี้หมูขี้หมา เงินเดือนก็10,000แล้ววะ เงินเดือน10,000จ่ายค่าน้ำค่าไฟ เงินเก็บจริงๆ 2,000 ผมว่าเขาเก็บได้ ถ้ามันเหลือเป็นเงินเก็บเป็นเงินเก็บนะ ผมคิดของผมอย่างนี้นะ เก็บได้ 20% ของรายได้ของคุณน่ะ ยังไม่รวมโอทีไม่รวมอะไรนะ เอาแค่10,000เนี่ยเงินเก็บ1เดือน ซื้อเล่นได้เลย หมายความว่าไงอ่ะ ยากดีมีจน 2,000 ถ้าเขาทำงานแล้วเขามีเงินเดือนประมาณ10,000แล้วไม่ใช่เป็นคนฟุ่มเฟือยมาก แล้วไม่ได้มีภาระอะไรมาก เขาซื้อได้ เห็นไหมเราเห็นภาพไหม ซื้อได้นี่หว่า เฮ้ยซื้อเราต้องซื้อแฟชั่นมาเฮ้ยกูเป็นช่างไฟช่างอะไรอ่ะ ขอพกไปหน่อย เวลาไปคุยงานไปคุยกับเจ้าของบ้านเขาว่าเขาจะได้ดูเฮ้ยมึงมีอะไรบ้าง ใส่นาฬิกา G-Shock หน่อยวะ แต่งตัวหน่อยถ้าแบบแม่งไม่ใช่พวกใส่ทองนะ พวกพกอุปกรณ์ทาง mechanic อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็ บ่งบอกฐานะได้นี่หว่า จริงไหม พอซื้อได้อะ แต่ตัว G10 จะแพงกว่าตัวนี้จึงหนึ่งนะครับ ตัวนี้ออกมาทีหลังแต่เหล็กวัสดุเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่มองเรื่องสเปคหรืออะไรนะ ผมจะมองเรื่องว่าเรื่องที่มาของมันโดยเฉพาะเลยกับฟังก์ชันนะครับ เนี่ย แล้วโมเดลเนี้ยก็เป็นโมเดลที่เขาเอามาขาย แต่ก่อนนะครับจะมีร้านที่เขาเอามาขายอยู่ ก็คือร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนี่แหละเขาเอามาขายเขามาเอามา แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็จะมีร้านที่ช่วงนั้นแหละ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่จะมี Native Endura 4 ของใบเรียบ แล้วก็ Tenacious ไม่ Tenacious ไม่มี 2 ตัวนั้นน่ะ ตัวทำอเมริกาทำญี่ปุ่นน่ะ ลูกโดดเลยโยนเข้ามาในตลาดบ้านเราเลย ตอนนั้นละแม่งใครแม่งก็มี Spyderco แต่จะมีรุ่นพวกนั้นนะ เพราะว่าเขาเอามาขาย dump ลดราคา แล้วทุกคน มี Spyderco อยู่ในมือพร้อมที่จะซื้อเล่ม 2 เล่ม 3 เล่ม 4 ไปเรื่อยๆครับ นั่นแหละ ช่วงนั้นเลย แล้วก็ Tenacious ก็เป็นตัวที่ผลิตที่จีนแต่เป็นของแท้นะเราคุยกันที่ของแท้นะครับและเป็นตัวผลิตที่จีนแล้วก็คุณภาพดีอ่ะเขายอมรับกันทั้งโลกเลยแล้วพอมันผ่านช่วงยุคจีนแดงมาแล้วจำยุคจีนแดงได้นะอู้สินค้าจีนแดงไม่ดีเลยไม่ดีไม่ดี ไอ้นี่มันผ่านยุคจีนแดงมาเราเรียกมันว่า China เว้ย Made in China แล้วก็หมดยุคคนพวกนั้นไปแล้วครับคนพวกนั้นก็จะอายุแบบ60 70เขาไม่เล่นแล้วพวกที่เลือกแต่ก่อนเราจะได้ยินนะถ้าใครตามผมทันนะคนอายุสัก40 50จะจำสินค้าว่าเฮ้ยของไอ้กันน่ะมีของไอ้กันไหม ของไอ้กันน่ะทหาร GI อ่ะ ยุคนั้นแหละที่ขึ้น ที่มาลบแล้วก็มาอยู่แถวๆพัทยา ยุคนั้นแหละที่เขาหาของเก่าของ US กันน่ะ นั่นแหละมาผ่านยุคนั้นมาแล้วก็จะมายุคนี้ยุคไชน่าคนแม่งก็ไม่รู้สึกอะไรละเฮ้ย iPhone มันก็ทำจีนนี่หว่าอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหานี่สินค้าแบรนด์อื่นเขาก็ดีคุณภาพก็ดีนี่ แล้วส่วนใหญ่สินค้าแบรนด์หลักก็ใช้หลักการผลิตธรรมดาก็มาผลิตในเมืองไทยนี่แหละก็ผลิตเวียดนามผลิตจีนบ้างเพื่อลดต้นทุนนี่ คนมีมือสองข้างเหมือนกันนี่หว่าไอคนนึงทำงานยุโรป ค่าแรงชั่วโมงละ300ของกูอยู่เอเชียค่าแรงกูวันละ300ของแบบเดียวกันน่ะ ทำงานได้เหมือนกันเลยมีคุณภาพมี QC ก็เอาระบบเมืองนอกมาควบคุมถูกไหมครับ พอผ่านตัวล่างไปแล้ว พี่ ผมอยากได้ดีหน่อยอเมริกันเลยเอาแบบตัวเดียวจบเลยแต่ผมอยากได้ Spyderco ผมก็จะแนะนำอย่างนี้ Para ไหม Paramilitary อย่างเงี้ยมีหมด Paramilitary 2ด้าม G10 อย่างเงี้ย ครึ่งหมื่น จบเล่มเดียวหายบ้าเลย <laughs> มีดดีนะครับตัวล็อกข้างบนดีมากนะแล้วก็เบา ของ Spyderco เนี่ยมันจะเน้นบางและเบาแล้วคนใช้เยอะพอคนใช้เยอะเฮ้ยเหี้ยเกาะกลุ่มไว้ก่อนนะ เฮ้ยใช้มีดอะไร Spyderco มึงอะ Spyderco แล้วมึงอะ Spyderco แล้วมึงอะ Spyderco ก็ได้วะ <laughs> เลือกเอาพี่มีรุ่นไหนบ้างอะเลือกเอาอยากได้แบบไหนอยากได้แบบเฮ้ย เล่มเดียวจบเลยไม่ต้องไปเล่นตัวจีนหรอกตัวจีนก็ธรรมดาซึ่ง ผมตกผลึกในตัวเองแล้วมีดเนี้ยผมเอาไปแค่เนี้ยจริงๆ แล้วคนส่วนใหญ่ 90% ซื้อไปแค่เนี้ย คุยกันมีดโชว์ นี่นะครับรูปร่างหน้าตาประมาณนี้พารา2สำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเห็นหรืออาจจะไม่เคยเห็นมีใครเอามาลำๆให้ดูมีแต่การ test กันแบบโหดๆนี่ก็เสียบข้างกระเป๋าก็เป็นแบบนี้นะครับจะมีโลโก้แมงมุมแบบนี้เราเห็นอย่างนี้แล้วก็อ๋อแน่พกพารา2มามีตังค์นี่ว่า หาของหาเสื้อผ้าอะไรพี่เขาหน่อย เขาต้องใส่ของดีหน่อยคุณเล่นมีดระดับนี้แล้วอะ คุณเป็นคนมีสตังค์ครับไม่ต้องห่วงแต่ไม่ใช่คนอื่นไม่เล่นไม่มีนะไม่ใช่ครับคุณเป็นคนที่ชอบและพร้อมจะจ่ายกับมันนะครับเท่านั้นเองเลยนะฮะกระเป๋าทางร้านมีขายนะครับสนใจติดต่อมาได้ เนี่ย แล้วสูงกว่านี้มีไหมพี่มันจะเริ่มแพงเละละนะไปแพงเหล็กแพงอะไรนะรุ่นใหญ่กว่านี้ก็มี military หรือรุ่นอื่นแพงอย่างอื่นแล้วนะเปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนเหี้ยอะไรไม่รู้แพงเลยนะแต่ฟังก์ชันมันได้แบบนี้แหละมันทำงานได้แบบนี้เลยเหล็กมันก็อาจจะทนหน่อย ไม่ได้ทนหน่อยอะเป็นเหล็กที่มีน้อยอะแม็กซ์เมดอะไรอย่างเงี้ย มันไปเรื่อยแล้วอะแต่รูปร่างหน้าตาก็แบบนี้แหละนะครับแต่ถ้าเอาเป็นว่าสุดจริงๆจะเน้นใช้งานก็ได้แล้วก็พกไปไหนก็ดูไม่น่าเกลียดก็คงจะเป็นนี่แหละ อารมณ์มันประมาณว่า เนี่ยแม่งเบนซ์ละ ถ้าสูงกว่านี้ก็จะเป็นเบนซ์รุ่นนี้แหละเพียงแต่ว่ามี option นี่หน่อยเปลี่ยนสีนั่นนี่หน่อยแต่มันก็ประมาณเนี้ย performance มันก็ได้ประมาณเนี้ยก็เรียกว่าถ้าชอบก็โอเคแต่ที่เหลือถ้าเขาซื้ออย่างอื่นคือเขาซื้อไปสะสมแล้วเว้ย ใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วไอ้นี่ที่พี่หยิบมาแต่แรกอ่ะมันเป็นยังไงอะพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย ก่อนที่จะเล่าไอ้นี่นะครับ เรามาไอ้นี่ก่อน เฮ้ยโฆษณาเข้าเหรอครู เปล่าของที่ร้าน <laughs> รายการเป็นแบบนี้ นี่ โคมไฟสารพัดนึก เป็นไง เอาไปใช้ยามแคมป์นะครับช่วงนี้ชั่วโมงแคมป์ละ เราไปลองทดสอบ performance ดูไหมฮะเราคงจะต้อง ไปทวีภพแล้วครับ มาวาร์ปออกมาแล้วนะครับผม สิ่งที่เห็นก็คือความมืด ถ่ายประมาณช่วง 6:30 นนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดึงไฟฉายมาดูนะครับนี่ไฟฉายโคมไฟที่หยิบมา ประมาณนี้เป็นไง พอได้ไหม และไอ้บนขื่อข้างบนเนี่ยผมก็จะมีที่แขวนเอาไว้นะครับ แล้วก็แขวนไฟไว้เวลาใครไปแคมป์เนี่ยไปหาเสาอะไรสักต้นหนึ่งนะครับหรือจะมีที่ตั้งโคมก็ตั้งไปเนี่ยสว่างประมาณนี้ พอเห็นพอชัดนี่โคมเดียวนะ โอเคไหมครับไฟมันมี step เดียวนะฮะเปิดแล้วก็ปิดได้อย่างเดียวแต่ถ้าเราอยากจะหรี่ไฟแล้วก็จะบีบคอมันลงมา บีบหัวมันลงมานิดนึงมันก็จะลดพื้นที่ส่องแสงอะแต่มันไม่ได้ลดการบริโภคการกินไฟนะ เท่านั้นเองครับนี่เดินแกว่งไปแกว่งมา มองเห็นได้รอบเลยฮะ เนี่ยถ้าเราจะลดแสงเราก็กดมันลง ประมาณนี้สนใจสินค้าก็ดูรายละเอียดด้านล่างเลยนะครับ ไปกลับบ้าน กลับมาแล้วเป็นไงครับผมนี่ ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับสว่างอย่างที่เห็นอย่างที่ผมทำให้ดูไม่ต้องพูดกันเยอะ ขายดีไหม ขายดีนะคืออาทิตย์หนึ่งผมจะขายตัวนี้ได้สักตัวหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆผมขายดีขนาดนั้นเนี่ย อาทิตย์ละตัวนี่ก็โอเคแล้วนะ เทียบกับตัวอื่นคือตัวอื่นมันทำแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ราคามันก็ไม่แพงมากด้วยนะครับแล้วก็เป็นสี ลายพรางซะด้วยว่ามันสวยดีนะครับแล้วก็ มีโหมดไฟโหมดเดียวคือเปิดแล้วก็ยิงยาวเลยแต่ผมยังไม่เคยลองนะว่าเปิดแล้วมันใช้นานแค่ไหนแต่มันเป็นหลอด LED ทนอยู่แล้วครับแล้วก็กินไฟน้อยสนใจก็มาดูได้ที่ร้านสั่งซื้อไปก็ได้นะเดี๋ยวผมลงราคาอะไรไว้ข้างล่างนะครับ เขาเรียกโหมดทวิภพทำมาหากิน <laughs> นี่แหละทำมาค้าขายไม่ไปจี้ปล้นใครเว้ยเอาต่อฮะเมื่อกี้พี่ครับ ตัวเนี้ยทำไมมันไม่ดังอะครับ KA-BAR ดังไหมดังนะเป็นมีดส่วนใหญ่มันจะดังมาจากมีดใบตายนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เริ่มนำกลับมาให้มันดังอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็คงทำ KA-BAR เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเพราะว่ามันมีฐานลูกค้าอยู่แล้วผมก็ขายไปขายมาแล้วเฮ้ย มันขายได้งั้นเราลองปั้นมันดูไหมปั้นมันดูนะครับ มันเป็นมีดราคาไม่แพงอ่ะพูดง่ายๆแล้วตอนนี้คนรู้สึกว่าคนจะยอมรับกับจีนไต้หวันกันเยอะมากๆขึ้นแล้วไม่เหมือนกับสมัยก่อนเขาไม่เอาเลยนะเว้ยจริงแล้ว Spyderco ขอโทษพี่ ถ้าเกิดว่าพี่รับไต้หวันได้นะพี่จะได้ของดีแบบโคตรๆเลยอ่ะดีมากแต่เพียงแต่ว่า คนไทยไม่เอาถ้าเลือกได้ของอเมริกาดีกว่านะครับหรืออย่างมากก็จีนให้ราคาไม่แพงแต่ไต้หวันนะแพงนะมึง ราคาแบบโอ้โหแต่งานอย่างนี้แต่ผมขายไหมแต่ก่อนขายเจ๊งครับเอ้าทำไมอ่ะ คนเขาไม่เอาอะสิ ก็เพราะมันเป็นไต้หวันนั่นแหละแต่คุณภาพดีเลยนะอ่ะเนี่ย KA-BAR BK40 นะครับแต่ก่อนโมเดลหน้าตาแบบเนี้ยใครคงหลายหลายคนมีนะครับมันจะเป็นมีดใบตายนะครับ เดี๋ยวนี้มันทำให้มาเป็นมีดพับก็มีรุ่นที่เป็นมีดพับ Made in China แล้วแม่งสกรีนตรงไหนรู้ไหมแม่งโคตรเท่สกรีนตรงสันเนี่ย สันมีดเหรอพี่ใช่สันมีดสกรีนตรงสันดานไม่ได้สันดานแค่ไม่หาย <laughs> ระบบล็อกเป็นแบบ liner lock แบบนี้นะครับจับเข้ามือไหมอย่างนี้เลยราคาละพี่พอๆกับไอเนี่ย เห็นไหม พอๆกันแต่ถ้าพูดถึงในตลาด เหมือนเดินไปโชว์รูมเบนซ์กับออดี้อ่ะ สมมตินะสมมุตินี่ well-known กว่า อันนี้ก็เฮ้ยเสี่ยขับเบนซ์ ออดี้ ลูกเสี่ยเฮ้ยคนประสบความสำเร็จยุคใหม่เว้ย ของเล่นอย่างเล่นอย่างอื่นบ้างก็ได้มั้ง <laughs> เนี่ยเห็นนะ เห็นไหมดีไซน์มันเหมือนจะโบราณนะแต่ผมว่ามันร่วมสมัยมันขายแล้วมันก็ขายดีนะรุ่นนี้ นะครับแต่ก่อนขายดีกับมีดใบตายเราก็สั่งมาเรื่อยๆแหละสั่งเดี๋ยวหมดสั่งเดี๋ยวหมดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวนี้ก็คงจะสั่งมาเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้ แต่เดี๋ยวก็เหลือไม่กี่เล่มรอบนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมก็สั่งมาเรื่อยๆแหละเนาะก็ตามโปรโมชั่นอะไรที่เราลงกันเอาไว้นะตัวไหนลดได้แถมได้ผมลดแถมให้แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่ามาโทษกันนะพี่มันบางจริงๆอะนะครับ เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานมีดพวกนี้มันไม่ดีตรงไหนอะพี่ นี่ย้ายคลิปก็ได้สี่ข้างนะครับเหมือนเดิมถ้าย้ายคลิปไม่ได้ ปึ๊บ มีไขควงขาย ง่ายๆนะครับ ชุดละไม่กี่บาทไขควง เนี่ยย้ายคลิปได้เปิดก็ใช้ thumb stud เปิดเหมือนเดิม ก็ทำงานง่ายๆครับสบายๆเลยเหมาะสำหรับคนใส่ถุงมือก็ได้นะ แบบเปิดแล้วมันแบบมือใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ย ทนทานใช้งานดีนะเพียงแต่ว่ายี่ห้ออาจจะไม่เหมือนพวก Spyderco นั่นเองแต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะฝรั่งเขาออกมีดมาให้ใช้ แล้วก็ให้ราคามันไม่แพงแต่เมืองไทยเราฝั่งเอเชียเราเสือต้องเสือเก็บไปดิ เฮ้ยสะสมไว้ไม่อยากใช้แล้วก็ไปหามีดใช้มาใช้ก็เช่นมีดแลนหรือมีดกันโซ่ที่ผมบอกแต่แรกนั่นแหละครับ มีดเนี้ยเอาไว้ใช้ได้เลยนะจริงๆอ่ะคือมีดที่มันทำ made in China ผมบอกเลยพี่เอาไปใช้เป็นมีดใช้ได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นมีดโชว์หรอกมีดใช้ก็ใช้งานได้ไม่แพงมากส่วนถ้าเป็นตระกูล Ka-Bar เขาจะผลิตมีดใบตายเยอะเดี๋ยวจะค่อยๆมีมาเรื่อยๆนะครับก็เอามาให้ดูว่าเฮ้ย ทำไมอ่ะหน้าตามันไม่ดีตรงไหนอ่ะมันดีแหละแต่มันไม่ดัง สรุปสุดท้ายนะครับฝากเอาไว้ว่าไม่ว่าคุณจะใช้มีดยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไร ขอให้มันเป็นของแท้นะครับมีคนถามเลยพี่กันโซ่บางรุ่นผมเห็นในเว็บอะราคาถูกจัดไม่กล้าซื้อเลยเฮ้ยผมบอกผมตอบไม่ได้นะไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนรุ่นไหนร้านไหนเขาขายหรือเปล่ามันมีก๊อปในตลาดไหมพี่กันโซ่ ไอผมก็ไม่เคยเห็นนะ แต่ผมก็ไม่ได้ไปเดินดูตลาดของก๊อปปี้ บ่อยๆเหมือนแต่ก่อนนะครับผมก็มีซัพพลายเออร์เจ้าที่ผมมั่นใจแล้วผมก็ลืมตรงนั้นไปเลยอ่ะผมก็เลยไม่ได้ไปศึกษาต่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันก๊อปกันไปถึงไหนแล้ววะอะไรเงี้ยใครมีก็ช่วยมาอัปเดตหน่อยนะฮะ ใครมีก็ช่วยมาอัปเดตหน่อยแต่ว่าผมขายแต่ของแท้ผมก็ไม่ไปแสวงหาของก๊อปมาขายครับผมก็เลยไม่ไปหาของพวกนั้นมาขายครับผมก็เลยมีความรู้แค่สมัยความรู้สมัยก่อนแต่ความรู้สมัยนี้เท่าที่เห็นแม่งก๊อปยันกล่องอะ ก๊อปยันกล่องแต่ยังดีอยู่อย่างนึงนะที่ผมเห็นนะคนขายเขายังบอกมึง <laughs> ก็ยังดีครับผมหรือเอาดูง่ายๆนะหาสินค้าตัวนั้นแหละมาดูหาสเปคที่ผมบอกอะ่ะเนี่ยคุณดูจากบาร์โค้ดเอาเครื่องอ่านบาร์โค้ดมายิงแล้วได้ตัวไหนแล้วเข้าไปเช็คราคาดูจากหน้าเว็บหลักมันจะมีราคาลงเป็น US ดอลลาร์ นะครับแล้วคุณดูราคานะฮะ ถ้าเกิดราคาขายมันถูกมากๆครับมันถูกแบบประมาณครึ่งนึงเลยอ่ะเช่นมีดเขาวางไว้100 US อย่างเงี้ยสมมุตินะ แม่งขายจริงแปลงมาเป็นราคาไทยขายอยู่20เหรียญอ่ะกล้าซื้อไหมอ่ะ ผมไม่กล้าซื้อนะเฮ้ยมันแปลกๆเว้ยแล้วลอง นอกจากนั้นนะเช็คสินค้าข้างเคียงเขาด้วยว่ามันถูกผิดปกติกว่าร้านอื่นปะวะ ถ้ามันถูกผิดปกติแล้วหน้าตาแปลกๆในบางหลัง น่าสนใจนะลองถามเขาดูนะครับเขาอาจจะมีอะไรเล่าให้คุณฟังตรงๆก็ได้แต่ถ้าถามร้านผมบอกตรงๆขายแต่ของแท้ <laughs> ถึงได้บอกไงมีดอะไรวะแพงจังเลยมันไม่แพงหรอกนะครับคุณอาจจะไม่ได้รู้จักมันสวัสดีครับ